วันนี้จะมาพูดเรื่อง น้อง ธนพัฒน์นะครับพลทหารที่ ขาขาด นะครับขาขาดหลังจากที่ไปเหยียบกับ ของเขมร ที่แอบมาฝังในประเทศไทย ปรากฏว่าสื่อสังคมเราเนี่ย ดีมากนะครับ ไปเก็บภาพทหารเขมร หิ้วทุ่นระเบิด รถถังนะครับ แล้ว มันเป็นพยานหลักฐานอย่างดีที่เราจะนำไปฟ้อง ให้ชาวโลกรับรู้ นะครับ ไปฟ้องให้ชาวโลกรับรู้ว่า มึงชั่วร้ายมาก นะครับ เขาห้ามใช้กันแล้ว นะครับเขาห้ามใช้กันแล้วไอ้ทุ่นกับลูกแตกนี่นะครับเขา อนุสัญญาออตตาวา เขมรก็ เข้าร่วมไทยก็เข้าร่วม เรา ทำลายทิ้งหมด สุภาพบุรุษเกินทำลายทิ้งหมดนะครับ แต่เขมรแม่นไม่ ทำลายทิ้งแถมแอบมาวาง เอามาวางในเขตแผ่นดินไทยอันนี้เป็นพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ สิ่งที่จะทำได้คือ รัฐบาลไทย จะต้อง ส่งพยานหลักฐานชิ้นนี้ กับ วัตถุ ลูกแตก ที่พบพร้อมทั้งพิกัด ซึ่งอยู่ในผืนแผ่นดินไทยแน่นอนว่าหนึ่งเขมรลุกรานแผ่นดินไทยเข้ามาแอบมาลักลอบฝัง ทุ่น กับลูกแตก นะครับดักทั้งบุคคลและรถถัง สองเขมรต้องออกมาขอโทษ แล้วก็ มาทำการเก็บกู้ หนึ่งต้องมาขอโทษก่อนสองต้องมาเก็บกู้ มันวางจุดไหนมัน mark จุดเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องมือ เหมือนเขาเรียก GPS นะฮะ มันวางจุดไหนจุดไหนมัน mark จุด ตรงจุดเลยครับ ตรงจุดเหมือนกับที่ หน่วยงานทางราชการเราใช้หรือป่าไม้ใช้ฮะ mark จุดเข้าไว้นะครับ อันเนี้ย เขมรต้องออกมาขอโทษแล้วต้องมาชดใช้ค่าเสียหาย ในครั้งนี้ เที่ยวนี้เขมรเสียหมามาก นะครับ แล้วสิ่งที่จะทำต่อไปคือ ผมเชื่อว่าทางกองทัพบก และทางรัฐบาลจะสั่งให้ ทหารไทยทุกคนที่อยู่เวรแนวชายแดนทำการจับกุมตัวคนที่ลุกล้ำเขตแดนเข้ามา เราใช้คำซอฟต์ๆนะครับ ว่าทำการจับกุมตัว เช่นเราไปลาดตระเวนหรือไปเฝ้าระวังและเห็นทหารเขมร บุกรุกเข้ามาในเขตแดนไทย เราต้องทำการจับกุมตัว เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ถ้าไปเจอกับลูกแตกมันหิ้วกับลูกแตกมาหรือมันอาจจะใส่เป้มา เราเข้าทำการจับกุมตัวแต่ท่านเชื่อเถอะครับว่า ระหว่างทำการจับกุมตัว ยิงกันแน่ ยิงกันแน่ นะครับยิงกันแน่และผมคิดว่ารัฐบาลไทยจะต้องดำเนินการสั่งการให้ทำการจับกุมตัวไม่ให้มันลุกล้ำดินแดนเข้ามา ในขณะทำการจับกุมตัวมีการยิงกันแน่ พอยิงกันแน่สงครามก็จะเริ่มขึ้นคราวนี้มึงชิบหายแน่ไอ้ เขมร นะครับทหารเขมรชิบหายแน่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราสูญเสียแล้วเพราะเขมรมันลุกล้ำดินแดนเราเข้ามาแอบมาวางกับลูกแตกในเขต ประเทศไทยชัดเจน หนึ่งภาพถ่ายที่คุณถ่ายกันเอง สอง เราไปตรวจเก็บกู้นะครับ ตรวจเก็บกู้ เจอ สาม รัฐบาลไทยต้องออกมาตรการให้ทำการจับกุมตัวคนที่ลุกล้ำเข้ามาเพื่อเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษ นะครับ ระหว่างทำการจับกุมตัว ผมเชื่อว่ามีการปะทะกันแน่เพราะนั้น กระสุนปืนใหญ่จรวดต่อสู้อากาศยานอะไรเราเตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ย เราได้ดำเนินการแน่ ได้ดำเนินการตามยุทธวิธีของทางทหารแน่ แต่ผมเน้นย้ำกองทัพอากาศนะครับ อย่าลืมบินตรงไปบอมฮุนเซนเลยนะ กับฮุนมาเน็ต นะครับ ต้องไปบอมเขาครับ ไม่ใช่บินมาชายแดนแถว จุดปะทะไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไร แบ่งเครื่องบินระดับรองไปบอม ปืนใหญ่กับจรวด ของทางเขมร แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบินไปโน่นเลยครับ ไปจัดการคนสั่งการคนต้นเรื่องคือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต นะครับต้องบอมเป้าหมายมันตรงนั้นและสงครามก็จะจบเร็วประชาชน ก็จะไม่เดือดร้อนไม่ได้รับการบาดเจ็บล้มตายทหารก็จะไม่ได้รับการบาดเจ็บล้มตาย มันจะได้ปิดครับ มึงหาเรื่องเองสั่งทหารมาขุดคูเลตแอบมาวางระเบิดในเขตประเทศไทย กองทัพอากาศ ต้องเตรียมพร้อมนะครับเป็นผมเตรียมพร้อมเนี่ยถ้าขับเครื่องบินเป็นนะ ไม่มีใครมาห้ามได้แล้วครับเครื่องบินขึ้นไปแล้วฟืดมาร์กเป้าหมายเลยครับต้องไปบอมโน่นนะครับอย่าไปบอมบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลนะครับ ถือว่าไป ต้องเอาแบบอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ พอปะทะกันได้ไปสัก5 วัน 10 วันก็จะมีประเทศกลาง มาช่วยเจรจาให้เราหยุดยิงแต่ว่ามันจบเกมแล้วไงต้องฟาดให้มันจบเกมเลยครับ นะครับต้องฟาดให้มันจบเกมเลย ตอนนี้การข่าวผมคิดว่ามีอยู่แล้วนะครับทางทหารไทยก็มีอยู่แล้วนะครับ ต้องจัดการผู้นำเขาครับ จัดการผู้นำเขาครับ เพราะว่าฮุนเซนนี่เขาใหญ่ที่สุด มีอำนาจมีบารมีมากที่สุดในกัมพูชานะครับ และผมว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย หลังจากนั้นก็ประเทศไทยกับกัมพูชาก็มาเป็นมิตรกันเหมือนเดิมทำมาค้าขายเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ฮุนเซนนะครับ ส่วนประเทศไทยไม่ต้องกลัวแล้วครับ ทุกคนพร้อมจะขึ้นมาเป็นใหญ่ทุกคนพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีใครใหญ่กว่ากันครับอยู่ที่ประชาชนจะเลือกใครนะครับ แต่กัมพูชานี่มันเลือกคนอื่นไม่ได้ฮุนเซนมีอำนาจมายาวนานและมันมีปัญหากับบ้านเราตลอดนะครับ มันอยู่ที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตครับอยู่ที่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับ ชาวเขมรจริงๆชาวกัมพูชาจริงๆเขาไม่ได้มามีปัญหากับเราครับ ไอ้คนที่ออกมาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเนี่ยมันก็ญาติพี่น้องเขาที่เป็นแกนนำเพราะเขาวางเครือข่ายอำนาจมาเกือบ40 ปี นะฮะ ผมประเมินสถานการณ์เอานะครับ ว่า ทางทหารจะสั่งว่าให้ทำการจับกุมคนที่ลุกล้ำดินแดนเข้ามา เขาไม่กล้าสั่งให้ยิงนะครับ เฮ้ยใครล้ำแดนมายิงไม่ละครับ แต่เที่ยวนี้จะสั่งว่าให้ทำการจับกุมตัวมาดำเนินคดีให้ได้ ขณะทำการจับกุมตัวดำเนินคดีเนี่ยท่านคิดว่าเขมรมันจะไม่สู้เหรอ มันสู้อยู่แล้วครับพวกทหารน่ะแล้วก็จะยิงปะทะกันคราวนี้จะขอปืนใหญ่ปืนคอสนับสนุนจรวดจะเริ่มมา เครื่องบินรบจะขึ้น มันจะเริ่มต้นจากจุดนั้นครับมึงเขี่ยบอลแล้วนะครับ เขี่ยบอลแล้วนะครับเขี่ยบอลแล้ว นะฮะ จับกุมมันก็จับตายเท่านั้นแหละครับ นะฮะ ให้มันทิ้งศพอยู่ในเขตดินแดนไทยนะครับพร้อมของกลางนะครับ จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันคงไม่ยอมให้จับเป็นแล้วครับ ที่ประเมินว่าจะมีการปะทะกันเพราะว่า ทำไมไหมฮะ เอาแค่พวกมาตัดไม้พยุงเนี่ย เป็นประชาชนชาวกัมพูชาชาวเขมรหรือทหารเขมรแตกแถวยังมีการปะทะกันเลย นะครับและนี่มันถ้ามันเป็นทหารอาชีพเขาเป็นนักรบเหมือนกันนะครับ แต่สถานการณ์เราได้เปรียบครับเพราะเราเป็นฝ่ายไปซุ่มรอนะครับเราเป็นฝ่ายไปซุ่มรอไม่ลาดตระเวนไปเถียงกัน action ถ่ายรูป ทำคลิปทำคอนเทนต์แล้ว นี่เราไปซุ่มรอนะครับไปซุ่มโป่งรอมันโผล่เข้ามาก็ กราดกันเลยนะครับถือว่าต่อสู้ในขณะทำการจับกลุ่มนะครับ เหตุเกิดในเขตแผ่นดินไทยนะครับ ถือว่ามันมาลุกลานอธิปไตยไทยนะครับเราก็มีความชอบธรรมที่จะไปบอกกับ ชาวโลกบอกกับUN สหประชาชาติได้ว่าเราทำการจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดในประเทศไทย อันนี้ก็จะมีความชอบธรรมนะครับ น้องๆก็เตรียมให้พร้อมเตรียมกำลังให้พร้อมเตรียมอาวุธกระสุนให้พร้อมนะครับฝ่ายสนับสนุนนะครับ เตรียมตั้งพิกัดกันเข้าไว้ให้ดีเลย ผมว่าเร็วๆนี้แหละครับ เร็วๆนี้แหละครับนะครับ ผมไม่ได้ไปยุให้ทำสงครามแล้วครับแต่ในการจับกุมตัวผู้กระทำความผิด นะฮะ มันก็ต้อง มีการต่อสู้กันนะครับ แบบนี้ดีแล้วครับแบบนี้ดีแล้วครับน้องนั่นเสียสละไปคนเดียวนะครับเสียสละขาขาดไปคนเดียวนะครับ ก็ฝากทางกองทัพบกด้วยก็แล้วกันนะครับกระทรวงกลาโหมครับ แก้ไขระเบียบนิดนึงหาช่องทางว่าจะทำไงให้น้องเขาได้รับราชการ นะครับได้รับราชการแทนที่จะไปปลด และได้ยศหลังจากปลดมันมีเงิน เดือนกินมีบำนาญกินอะไรกินมันก็ อยากให้น้องเขาได้ทำงานขวัญกำลังใจจะดีต่อไปคัดเลือกทหารปีหน้าเนี่ย ไม่ต้องครับมีคนสมัครหมดทุกคนเลย นะครับเราเลี้ยงลูกน้องดี นะครับใครไปบาดเจ็บ ล้มตายดูแลอย่างดีนะครับเปไปนะครับ เปไป ดูแลขวัญกำลังใจจะดีครับมานี่นะฮะ มันไม่ต้องคนไปรบไม่ต้องเสียดายชีวิตไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ช่วยกันโอนเงินไปช่วย คนเจ็บ นะครับ คนเจ็บนะครับทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ในการปกป้อง ให้พวกเราได้อยู่สบาย นะครับ ผมก็ยังมองว่าพวก มหาเศรษฐีที่ร่ำร่ำรวยๆน่าจะไปเมตตาพวก คนยากคนจนโดยเฉพาะทหารมั่งนะ อย่างบางคนที่รวยอันดับ1ถึงอันดับ10นี่ นะครับ ท่านคงยุ่งไม่มีเวลามาดูแลอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคนรวยมาช่วยคนจนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะไอ้พวกคนจนมันก็สู้ ใจขาดดิ้นเลยนะครับ มา มันก็มีแต่คนจนช่วยคนจนกันอยู่เนี่ยครับโอนกันช่วยกันคนละ50 บาท100 บาท200 บาทนะครับ พวกเศรษฐี หรือจะเป็นนักการเมืองรวยๆก็ไม่เห็นมีใครไปบริจาคเลยนะครับ เอาเงินส่วนตัวท่านนะครับมาเนี่ยนะฮะเงินส่วนตัวท่านทำบุญตาม จิตศรัทธานะครับคนละนิดละหน่อย มันก็ ทำให้เยอะขึ้นได้นะฮะ ถ้ารอฟังข่าวนะครับผมว่า มันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งเขมรเนี่ยจะไม่กล้าเหยียมเลยไอ้ที่เดินมากลางๆลุกล้ำแดนไทยนะคราวนี้เราจะไปลาดตระเวนแบบนั้นไปซุ่มจับแม่นอย่างเดียวซุ่มจับแล้วปะทะแน่ครับ นะครับ ไอ้ที่ว่าเดินลาด เดี๋ยวมีการปะทะแน่นะครับ แล้วที่ปราสาท ตาเมือนถมที่ว่าไปเถียงกันถ่ายรูปได้ไม่ได้อะไรนะผมว่าแม่นโรยเอาเส้นขาวไปโรยเลยครับ เส้นขาวโรยแบบสนามฟุตบอลเลยนะครับ ว่าเส้นสีขาวเนี่ย ไม่ต้องไปเถียงกันหงุดหงิดอารมณ์ นะ ของกลางก็ต้อง เตรียมให้พร้อมนะครับของกลางอะไรก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ เราสู้กับนักเลงเนี่ยมันไม่ได้เด็กมากวนตีนหาเรื่องเราอะไรเราอย่างเงี้ยนะฮะ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับ ถ้าทหารบกเขาเริ่มปะทะกันเนี่ยท่านอย่าลืมนะครับเอาเครื่องบินรบไปบอมแม่นบ้านฮุนเซนฮุนมาเน็ตนั่นนะครับ ต้องไปจัดการหัวหน้าลิงจ่าโขงมันนะครับมันถึงจะจบ มันจะเซฟความสูญเสีย ของทั้งสองฝ่ายได้เยอะนะครับ ผมฝากตรงนี้พี่เรวัชฝากตรงนี้ด้วยนะครับฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเอง ไอเราก็ เป็นแนวหลังเนาะมาเนี่ย แต่ก็ เสนอแนะผ่านทางช่องทางนี้ก็แล้วกันนะครับ เสนอแนะผ่านทางช่องทางนี้นะครับ มันต้องจัดการแม่ทัพใหญ่ครับต้องจัดการแม่ทัพใหญ่ครับมันถึงจะปิดเกมครับเราต้องรู้ว่ากัมพูชาอำนาจสูงสุดอยู่ที่ฮุนเซน นะครับฮุนเซนชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะครับ ตัวฮุนมาเน็ตยัง ไม่เท่าไหร่เลยต้องจัดการฮุนเซนคนเดียวเลยครับ ต้องจัดการฮุนเซนคนเดียวเลยนะครับถ้าฮุนเซนไปแล้วนี่ก็ฮุนมาเน็ตอยู่ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าเครือข่ายของเตียบันที่เป็นเบอร์2กับ พรรคฝ่ายค้านกัมพูชาก็คงจะ พลิกสถานการณ์ขึ้นมาเป็นต่อนะครับและเขาก็จะมาพูดคุยกับเรานะครับแต่เราต้อง เข้มแข็ง นะครับเราต้องเข้มแข็งครับ รัฐบาลไทยต้องเข้มแข็ง เขตบ้านผมเนี่ย ไม่เห็นขี้เมามันจะมาเดินเข้ามาเลยครับ เขตไร่ผมเนี่ย เขตบ้านผมเนี่ยผมไม่เห็นขี้เมาไอ้เด็กเกเรมันจะ แอบเข้ามากลางเลย นะครับ เพราะมันรู้ว่าตายฟรี นะครับ ถ้าเราเข้มแข็งแต่ถ้าเกิดบ้าน ชาวบ้านที่เขาไม่มีปัญญาสู้รบตบมือแม่งก็กลางถือมีดถือไม้ถือข้าวหลามเข้าไป ถ้าโผล่มาเขตบ้านผมนี่ก็หงายท้องเลยครับ หงายท้องเลย ผมไม่ไปบุกรุกใครไม่ไปก้าวร้าวใคร แต่ถ้าเข้ามาเขตบ้านผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ถ้าประเทศไทยเข้มแข็ง และเด็ดขาดเนี่ย ท่านคิดหรือว่าเขมรมันจะมากล้า อย่าไปพูดว่า เราเป็นประเทศใหญ่ไปรังแกประเทศเล็กไอ้ประเทศเล็กมันมาเสือกก้าวร้าวเรานี่ นะครับมันก็ต้องเหยียบกันให้จมดินไปไม่ให้แม่นโต นะครับ จะฟ้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันไม่ได้มาเนี่ยนะครับ มาก้าวร้าวอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องมีความเด็ดขาดครับต้องมีความเด็ดขาด ผมไม่เห็น ไอ้ เกาหลีใต้มันจะกล้าล้ำแดนไปเกาหลีเหนือเลย นะครับ หรือเขมรเนี่ยแม่งกล้าล้ำแดนไปลาวหรือเปล่านะครับประเทศเล็กกับประเทศเล็กด้วยกันเนี่ย ลาวแม่งยิงเอาเลย นะครับ แต่เราเนี่ยแม่งเจรจาอย่างเดียวไม่ต้องเจรจาแล้วครับ เราไม่ใช้คำว่ายิง ใช้คำว่าถ้าล้ำแดนเข้ามาเราจะทำการจับกุมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไทยระหว่างทำการจับกุมเกิดปะทะอะไรขึ้นนั่นแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมว่าคำสั่งอย่างนี้มันจะเป็นคำสั่งที่ซอฟต์ และหลุดคำสั่งอย่างนี้หลุดไปที่ชาวโลกมันก็ไม่เป็นไรหยุดไปที่ UN สหประชาชาติเราถือว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว กรณีมีกองกำลังติดอาวุธ ล้ำแดนเข้ามาในเขตดินแดนไทยให้ทำการจับกุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไทย นะครับ ส่วนการปะทะระหว่างทำการจับกุมตัวมันเรื่องปกติที่เราจะไปชี้แจงได้อยู่แล้วเพราะนั้น เกมนี้ดำเนินการเลยครับท่านครับนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ นะฮะ ดำเนินการเลยนะครับ พูดเรื่องนี้แล้วกลับมาเรื่องการปราบปรามยาเสพติด นะครับการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ท่านรองนายกภูมิธรรม เรียก ฝ่ายปกครอง ตำรวจ มากำชับสั่งการ พร้อมกับ มีบทลงโทษ ว่าดำเนินการไม่ได้ จะทำการย้ายทันทีนะครับ ผมว่า สถานการณ์จะดีขึ้นนะ คือท่านรองนายกภูมิธรรมเดินมาถูกทางแล้ว นะครับต้องเรียก ฝ่ายปกครอง ซึ่งท่านเป็นมท.1เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ในอำนาจท่านอยู่แล้วนะครับ 2เรียกตำรวจท่านเป็นรองนายกรักษาการนายกเป็นประธานกตล.แต่งตั้งโยกย้ายตำรวจได้อยู่แล้วนะครับ แล้วไอ้ตำรวจที่อยู่จังหวัดเนี่ย ผู้การจังหวัดเนี่ย มันกลัวโดนย้ายครับ มันกลัวโดนย้ายผู้ว่าก็กลัวโดนย้ายมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ผู้การก็กลัวโดนย้ายมาเป็นผู้การประจำ หรือผู้การฝ่ายอำนวยการ ผมว่ามันทำเต็มที่ ไอ้พวกผู้กำกับก็กลัวโดนย้ายมาเป็นผู้กำกับงานสอบสวนหรือผู้กำกับอำนวยการ ผมว่า พวกข้าราชการทำเต็มที่ นะครับ มันก็จะดีขึ้น แต่ผมฝากท่านภูมิธรรมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ทำ คือเอาไอ้พวกบ้ายาอาละวาดถืออาวุธมาทำร้ายพ่อแม่พี่น้องครอบครัวชาวบ้าน จนมีการบาดเจ็บล้มตายเป็นรายวันเนี่ย ท่านเอาเก็บเลยได้ไหมครับ ให้รัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยออกโครงการบำบัดพิเศษ ขึ้นมา เป็นโครงการบำบัดพิเศษ พูดให้เพราะๆหน่อย ชี้แจงประชาชนได้